สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องหมาอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะน้องหมาอ่าครบรอบนะคะที่จะฉีดวัคซีนนะคะ เข็มสุดท้ายนะคะเนาะเข็มที่สามค่ะทุกคนนะคะ เมื่อกี้นี่เจ้าเอ่อกะแลงน้อยอ่าฉีดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะทุกคนลำไยมาถ่ายบ่ทันค่ะทุกคน <laughs> เออพอเพิ่นเอาขนมมาล่อไว้เนาะค่ะเนาะเออเบิ่งพู้นน่ะเจ้าโกโก้ค่ะทุกคน กับเจ้าไอ้ลาเต้นะคะคาปูชิโน่นะคะ แต่ว่าอันนี้เราฉีดให้เจ้าไอ้ลาเต้เนาะค่ะเนาะลาเต้เข็มหนึ่งกะแลงน้อยเข็มหนึ่งนะคะ แล้วก็คาปูชิโน่นะคะ เข็มหนึ่งค่ะทุกคน อืมเบิ่งพู้นน่ะเจ้าลาเต้ <laughs> เอ๊ะ ลาเต้คนเก่งเนาะลูก เดี๋ยวพี่เขาฉีดยาให้นะ ฉีดวัคซีน อืม จะได้แข็งแรงนะคะ อันเจ้าโกโก้เพิ่นเลียแผลให้กะแหลงน้อยนะคะเนาะ กะแหลงน้อยฉีดแล้วค่ะทุกคน ลำไยมาบ่ทันนะคะ ตอนที่เพิ่นฉีด อันนี้เพิ่นก็จะฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ เสร็จแล้วเพิ่นก็สิฉีดเลยค่ะทุกคน นะ อู้ มันน่ากระตุก <laughs> เออ เก่ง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  ลาเต้เก่งเก่งเก่ง อืม เออ เก่งจังเลย <laughs> ต่อไป เป็นคิวของคาปูชิโน่แล้ว เออ เข็มสุดท้ายค่ะทุกคน มื้อนี้ก็พู้นละปีหน้าจั่งสิฉีดอีกเนาะค่ะเนาะ เออ เจ้าคาปูนี่เพิ่นสิขนเหี้ยนนะคะ ขนเหี้ยนขนติดหนังนะคะ อืม กระดิกหางดิกดิก อืม แต่กี้เพิ่นย้านเข็มค่ะทุกคน มึงเพิ่นนะ เจ้าโกโก้แม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาเลียแผลกะแหลงน้อย กะแหลงน้อยเพิ่นมีแผลนะคะทุกคน บ่ทันได้เซาเดะค่ะ บ่เซาง่าย เออ เพิ่นซนเนาะค่ะเนาะ อืม คาปูชิโน่ อืม เพิ่นก็ฉีดแอลกอฮอล์นะคะทุกคน สเปรย์แอลกอฮอล์ นี่ค่ะ เอ๊ะ กระตุก <laughs> เออ แป๊บเดียว เก่งมากเลยนะคะ เออ เหมือนมดกัดเลยเนาะ คาปูเนาะ เหมือนมดกัดเลย ผมไม่เจ็บเลยครับนะ อืม พี่บ่าเพิ่นก็มาให้กำลังใจนะคะเนาะ เออ เพิ่นก็รักสัตว์นะคะ รักหมา เออ เพิ่นก็อยู่บ้านตรงข้ามกันนี่แหละค่ะทุกคน นะคะ อันนั้นก็จะเป็นคุณหมอนะคะเนาะ คุณหมอสองคนเพิ่นก็มาฉีดถึงบ้านเลยค่ะ อืม คนเก่ง น้องหมาคนเก่งนะคะ เจ้าคาปูชิโน่ อืม กับกะแล่งน้อยนะคะ ไว้ท่าเบิ่งแต่ว่าเข็มนี้เพิ่นก็สิบ่ปานใดดอกค่ะ เพราะว่าเข็มสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ แต่เข็มแรกน่ะเพิ่นสิซึม ซึมมากเลยค่ะ เอ่อ เข็มสองก็ ก็ซึมอยู่บ่ปานใด แต่เข็มนี้ก็สิซึมนิดหน่อยนะคะทุกคน อืม เบิ่งพู้นน่ะ อา ลาเต้เป็นไงบ้างลูก หือ หือ ลาเต้ ลาเต้คนเก่ง นะคะทุกคน ลำไยก็นี่เนาะค่ะเนาะ ก็มาเอฟ เอ่อ มาอัปเดตนะคะ ชีวิตของหมาน้อยค่ะทุกคน นะคะ เออ พอเพิ่นกิน พอเพิ่นอิหยังก็ละฉีดยาแล้วแล้วบัดนี้ก็เอาขนมมาให้เพิ่นกินค่ะทุกคน <laughs> พี่บ้าเป็นคนป้อนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อืม ป้อนขนม เบิ่งพู้นน่ะเจ้าลาเต้เอ้ย ท่ากินขนม <laughs> ต้องเอาขนมมาล่อค่ะทุกคน อืม เบิ่งแหน่ค่ะ ตารักเนาะค่ะเนาะ ของโปรดเลย ของโปรดเด็กๆเลย ขนมโปเต้นะคะ เพิ่นมักกินขนมขบเคี้ยวเนาะค่ะเนาะ เวลามีขนมมีหยังนี่เพิ่นสิรู้รู้เด้อค่ะทุกคน รู้แล้วก็นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ <laughs> มื้อนี้ค่ะ นั่งหน้าซอนหลอนแซนแหลนเนาะค่ะเนาะ <laughs> อือ กินแล้วก็เฮ็ดหน้าตาอันนั้นเนาะค่ะเนาะ บ้องแบ้วไหมคะ อืม แล้วก็อยากกินอีกจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าก็ยังรู้จักรอจั่งซี้แหมค่ะทุกคน อืม เพิ่นน่ารักตรงนี้ล่ะค่ะ เสียดาย อั่น ตอนที่เพิ่นยังน้อยน้อยเนาะ ลำไยบ่ได้อัดคลิปเพิ่นไว้หลายน่ะแหมค่ะทุกคน อือ ลำไยย้อนไปเบิ่งแล้วตารักตารักค่ะทุกคน หมาน้อยเนาะค่ะเนาะ ตารักค่ะ อืม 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 ดูสิ ลาเต้ โอ้โฮ พู้นน่ะค่ะทุกคน <laughs> ตอนไหนคิวผม คิวผมอยู่ตรงไหน เออ อ่ะ กะแหล่งน้อย อืม <laughs> อืม ลาเต้ ก็บรรยากาศนะคะทุกคนตอนเย็นๆเนาะค่ะเนาะ น้องหมาเพิ่นก็ฉีดยาเรียบร้อยนะคะ เข็มสุดท้ายหายห่วงแล้วค่ะทุกคนบัดนี้ <laughs> มึงเจ้าลาเต้ไหมคะทุกคน เอ้ย เอาให้กระแหล่งน้อยกินด้วยนะพี่วาดนะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้กระแหล่งน้อยอยากกินเอาให้กระแหล่งน้อยด้วยนะ อืม เพิ่นว่ากระแหล่งน้อยนะเพิ่นดื้อนะคะ ดื้อเพิ่นเว้าบ่ฟังความเพิ่นออกไปข้างนอก อืมนั่นไงกระแหล่งน้อยได้กินแล้ว แต่กระแหล่งน้อยกินเยอะไม่ได้นะลูกนะ อืม อืม กระแหล่งน้อยได้กินแล้วนะคะ <laughs> อืม เพิ่นสิให้กระแหล่งน้อยแบบว่าต้องรอคิวนั่นนะคะทุกคนกระแหล่งน้อยต้องรอคิวอย่าไปแย่งเพื่อนนั่นนะ เพิ่นพยายามสิหัดนะคะเนาะหัดให้กระแหล่งน้อยแบบว่า อืมรู้จักรอคิวนะคะ ถ้ากระแหล่งน้อยรู้จักรอคิวกระแหล่งน้อยก็จะได้กินนะคะไม่ต้องไปแย่งเพื่อนเนาะกระแหล่งน้อยเนาะ อืม เจ้าลาเต้บอกว่าท่าโดนแล้วเพิ่นว่า ผมรอนานแล้วนะครับ <laughs> บอกว่ากระแหล่งน้อยกระแหล่งน้อยไม่ต้องไปอันนั้นเพื่อนนะลูกเพิ่นว่า อืม ให้เพื่อนกินก่อนให้คาปูชิโน่กินนะคะเสร็จแล้วก็ต้องให้กระแหล่งน้อยนะกระแหล่งน้อยนะ เออให้กระแหล่งน้อยกินเออนั่นแหละ กระแหลงน้อยแล้วก็ลาเต้นะคะ <laughs> ลาเต้กินเบิดเร็วๆค่ะทุกคนบ่ยำบ่พอสองสามบาทนะคะ อืม กินพร้อมกันเลย อร่อยมากเลยครับผมนะคะ อืม มื้อนี้พ่อเพิ่นบ่ได้ป้อนเนาะค่ะเนาะให้พี่วาดป้อนให้ <laughs> อืม เจ้าบุญธรรมเพิ่นก็เป็นโกโก้เด้อค่ะแม่เพิ่นโกโก้ คาปูชิโน่กะแลงน้อย <laughs> เออ เออกะแลงน้อย อืม กะแลงน้อยอย่าดื้ออย่าซนอย่าออกไปเล่นข้างนอกนะลูกนะ เออ แผลไม่หายเลยนะคะเพิ่นดื้อดื้อค่ะทุกคนแต่กี้เพิ่นบ่ค่อยดื้อเด้อค่ะ ทุกมื้อเพิ่นละดื้อ เออไปกัดนั่นกัดนี่นะคะ แต่กี้เพิ่นจะเรียบร้อยนะคะ เออ แต่ว่าหวังว่าตอนนี้เพิ่นฉีดยาแล้วก็อาจสิเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ เออก็สิเรียบร้อยขึ้น เจ้าลาเต้ คาปูนั่งรอนั่งรอเลยนะคะคาปู อืม ลาเต้น่ารักนะคะนี่เพิ่นรู้จักเลีย แผลให้เจ้ากะแลงน้อย หมดแล้วขนมหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะลูกนะเดี๋ยวให้พ่อ เอ่อพ่อซื้อมาให้ใหม่แล้วก็ให้พ่อป้อนเนาะอืม อืมขอให้กะแหลงน้อยหายเร็วๆนะกะแหลงน้อยนะ อืม เจ้าลาเต้ก็ฮักหมู่เด้ค่ะทุกคนเวลาหมู่ เอ่อ บ่สบายบ่หยังเพิ่นก็รู้จักฮักหมู่อยู่เนาะค่ะเนาะ อืมแซ่บหลายนะคะ <laughs> แซ่บหลายจนเลียฮอดมือ ไปอิ่มแล้วไปเข้าบ้านนอนเนาะลูกเนาะ อ่ะเด็กๆเข้าบ้านนอนนะทีนี้นะ อืมเข้าบ้านนอนเนาะ เออให้พี่วาดไปนอนแล้วเด็กๆก็ไปนอนนะฉีดยาแล้วนะคะ เออไปไปนอนแล้วไปแม่ ไปแม่เต้เพิ่นน่ะ <laughs> เต้ล่าเต้เพิ่นสิมักนอนอยู่เทิงเตียงนะคะทุกคน มักนอนอยู่เทิงเตียงหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิบ่ค่อยนอนคอกแล้วซุมื้อนี้ อืมบ่ยอมนอนง่ายค่ะทุกคน เพิ่นมาเล่นกันนะคะ สรุปแล้วบ่พากันนอน เล่นกันอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเออ ไว้ท่าเบิ่งพู้นล่ะค่ะทุกคนมื้ออื่นเช้านะคะเออเพิ่นฉีดยาแล้วเพิ่นสิมีอาการจั่งใดเนาะค่ะเนาะ พ่อเพิ่นก็นั่งเฝ้า เออกินขนมแล้วบัดนี้หิวน้ำค่ะทุกคนแต่ขนมอันนี้ก็บ่อยากให้เพิ่นกินหลายดอกค่ะทุกคนมีโซเดียมเนาะค่ะเนาะ มีโซเดียมมีสารนั้นสารนี้นะ อืม กินมีผงชูรสหลายล่ะค่ะทุกคนคิดว่าเนาะเพราะว่าหมาน้อยเพิ่นกินเพิ่นก็สิกินน้ำหลายหลายค่ะ เออ ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นกินหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ อืม เจ้าคาปู แซ่บหลายนะคะเอา เอาถุงไปแฮ่นเอา <laughs> โอ้โฮโกโก้ โกโก้นอนท่าอะไรลูก ดูดิเนี่ยลูกอะจะตัวเท่าโกโก้แล้วนะ อืมใหญ่ส่ำแม่เบิดล่ะค่ะทุกคนหมาน้อย ขนาดยังบ่ได้ฮอดปีเดะนี่ค่ะทุกคน อีกประมาณสี่เดือนเนาะค่ะเนาะสี่เดือนห้าเดือนก็สิครบปีแล้ว แต่ว่าหั้นโตใหญ่ส่ำแม่ล่ะค่ะทุกคน หมาพันธุ์ไทยเราเนาะค่ะเนาะ เออหมาพันธุ์ไทยนี่เพิ่นสิ เลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวค่ะทุกคน เบิ่งพู้นน่ะค่ะเพิ่นมากินน้ำ <laughs> อันนี้จะเป็นอ่างหม้องกินน้ำเพิ่นประจำเลยเด้อค่ะนี่ เออ เราเตรียมไว้ให้ ถังให้หยังนี่เพิ่นบ่กินเด้อค่ะเพิ่นสิมากินหม้องอ่างนะคะหม้องอ่างปลา ก็เลยต้องเติมน้ำเต็มไว้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิมักแบบ ธรรมชาตินั่นนะค่ะทุกคน เออ พู้นน่ะ <laughs> คาปู คาปูยังบ่แล้วค่ะทุกคนยังเอาถุงนะคะ มากัดถุงกินเลียกิน เล็มกินขนมนะคะทุกคนแซ่บหลายนะคะ อืม เพิ่นมักที่สุดก็จะแม่นขนมนี่แหละค่ะทุกคน โปเต้นะคะเนาะโปเต้แล้วก็ขนมปาปริก้านะคะเพิ่นมัก ก็พากันนอนเนาะค่ะเนาะ เออ เด็กๆนอนเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะ อืม นี่เจ้าลาเต้นะคะหม้องนอนประจำเพิ่นเพิ่นสินอนอยู่นี่แหละค่ะทุกคนนี่ เพิ่นจะบ่ค่อยไปนอนคอกนะคะทุกคน นอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านเลยเนาะค่ะเนาะอยู่เตียง <laughs> อืมเวลาคนมาเพิ่นก็สิเห่าค่ะทุกคนก็บ่ดีแหละไปเป็นยามนะลาเต้เนาะลาเต้เป็นยามเฝ้าบ้านให้พ่อกับแม่ อืม ยามมื้ออั่น กลางวันเพิ่นก็บ่ไปไสเด้อค่ะก็สินอนอยู่เตียงนี่แหละค่ะทุกคน เออ นอนเล่นแต่ว่าหมู่เพิ่นน่ะออกไปหาเล่นหาเที่ยว เออ ยามมื้อแลงค่อยกลับมานี่โอ้ยโตมอมแมมมาเลยค่ะทุกคน เหมือนเจ้ากะแลงน้อยนะ พอเราสิขังไว้จั่งซี้เพิ่นก็ต้องออกไปให้ได้นะคะทุกคนพอออกไปแล้ว มาฮอดก็มีบาดแผลมาจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน ก็เลยว่าโอ๊ยสิเฮ็ดจั่งใดนะคะกะแลงน้อยนี่ อืม ตอนแรกเพิ่นก็บ่ค่อยออกไปเด้อค่ะบัดนี้เพิ่นไปกับเจ้าคาปูชิโน่นะคะทุกคน บัดนี้คาปูพอกะแลงน้อยเพิ่นรู้จักไปแล้วบัดนี้คาปูก็ บ่ได้ไปดู๋ส่ำกะแลงน้อยเด้อบัดนี้กะแลงน้อยไปดู๋ค่ะ ลางมื้อก็บ่เห็นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาแล้วก็มีบาดแผลนะคะ นี่นะคะเนาะเลี้ยงหมาแต่ละตัวมันก็บ่คือกันนะคะ อืม หน้าแผลเพิ่นนะคะทุกคนแผลใหญ่เด้อค่ะแต่ว่า เป็น หมากัดกันนั่นล่ะค่ะทุกคนอือ นะคะ แต่ก็เอายาทาให้เพิ่นอยู่ค่ะทุกคน อืม ก็เลยบอกเพิ่นว่านี่กะแหล่งน้อยนี่ต้อง เชื่อฟังพ่อกับแม่ อืม เพิ่นก็เป็นสาวเนาะค่ะทุกคนเพิ่นเป็นสาว อืมเพิ่นก็อยากไปหาเล่นหาเที่ยว <laughs> ตามประสา นะคะ เพิ่นน่ะแม่กับลูก <laughs> เออ สรุปแล้วเด็กๆนี่คงจะนอนดึกค่ะทุกคน เบิ่งทรงแล้วบ่ทันได้ง่วงเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็ จะสามทุ่มแล้วเด้อค่ะนี่ดึกแล้วค่ะ หมายังบ่ทันได้นอนอยู่นะคะทุกคน ซุมื้อนี้เพิ่นจะนอนดึกค่ะ ลางเทื่อสามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนี่ก็ยังพากันเล่นอยู่หน้าบ้านอยู่แหมค่ะทุกคน อืม ปกตินี่เพิ่นสินอนแล้วเดะค่ะ เพิ่นสิเข้าคอก เออ เข้าคอกแล้วลำไยก็สิไปแอบนะคะ ไปแอบถ่ายเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่กี้ เวลาลำไยมาเฮ็ด เฮ็ดงานแล้วลำไยหิวข้าวก็กินข้าวก่อนนะคะ พอกินข้าวแล้วนี่สิไปส่องเบิ่งเพิ่นก็หลับแล้วจั่งซี้น่ะแหมค่ะทุกคน อืม พากันแล่นไปเล่นนะคะ เอ๊ะ ลาเต้ เพื่อนๆหนีหมดแล้ว อืม ลาเต้ไปกับเพื่อนเหรอลูก <laughs> เออ ลาเต้นี่บ่ค่อยไปไสค่ะทุกคน จั่งว่า อั่น กล้ามเนื้อเพิ่นบ่ค่อยเฟิร์มเดะค่ะ เพิ่นสิหย่อนยานนะคะ เพิ่นบ่ค่อยได้ไปแล่นออกกำลังกายนะคะ กินแล้วก็นอนค่ะทุกคน นอนแล้วก็กินนะคะ เออ <laughs> จักหน่อยก็สิอ้วนล่ะ ลาเต้ อีกหน่อยก็จะอ้วนใช่ไหม อืม อีกหน่อยก็จะเป็นหมาอ้วนนอนเฝ้าบ้านไปไหนไม่ได้ว่ะ อืม มาเล่นกับพ่อนะ เออ เล่นกับพ่อเสร็จแล้วก็ค่อยนอนนะลูกเนาะ มื้อนี้พ่อเพิ่นมาหยอกเพิ่นค่ะทุกคน อืม พ่อเพิ่นสิคุมเอา อั่น ตัวเห็บหั้นแหมค่ะทุกคน ตัวเห็บออกจากเพิ่น <laughs> อือ เพิ่นก็มีเห็บอยู่เดะค่ะทุกคน แต่ว่าหั้นมีบ่หลายเนาะ เอ่อ ก็ซื้อ ซื้อยามาให้เพิ่นกินน่ะค่ะทุกคน พ่อบอกว่าลาเต้เก่งมากลูก เออ เอากระแหล่งน้อยมาแล้ว กระแหล่งน้อยไปเข้าคอกนอนนะลูกนะ เข้าคอกนอน อย่าไปเล่นไหนไกล เออ ไม่งั้นแผลจะไม่หายนะคะ เออ <laughs> พ่อก็ชอบแกล้งลาเต้เนาะพ่อ นะคะเนาะบรรยากาศนะคะ อัปเดตชีวิตหมาน้อยค่ะทุกคนลำไยก็สิอัปทุกมื้อทุกมื้อนะเนาะค่ะเนาะคันมีเวลาลำไยก็สิอัปทุกมื้อเลยนะคะทุกคน เอาไว้ท่าเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ไปเที่ยวไสค่ะทุกคนนะคะการงานนี่หลายแรงค่ะทุกคนอืมเบิ่งพู้นน่ะกะแลงน้อยกินอิหยังค่ะทุกคน <laughs> กินข้าวนะคะข้าวอั่นพี่บาสเพิ่นเอามาให้นะคะข้าวต้มเอาวางไว้สงสารกะแหล่งน้อยจังเลยตอนไหนกะแหล่งน้อยจะหายเนาะแหล่งเนาะเออหายแล้วก็จะได้สดใสสดชื่นเหมือนเดิมนะคะกะแหล่งน้อยตอนนี้เหมือนเพิ่นแบบว่าอารมณ์เพิ่นแปรปรวนน่ะแหมค่ะทุกคนอาจจะเป็นฮอร์โมนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพิ่นไปเฮ็ดหมันมานำแล้วก็ในช่วงเพิ่นกำลังเป็นสาวเป็นหยังน่ะค่ะทุกคนอืมอารมณ์เพิ่นนี่ก็สิบ่ค่อยคือเก่านะคะน่ะไปอีกแล้วนะคะคาปูก็ไปเล่นคือกันนะคะไปหาเล่นหาเที่ยวมีแต่ลาเต้นี่แหละค่ะทุกคนอ้อนพ่อเอออ้อนพ่อติดพ่อคักนะคะเออเวลาพ่อเพิ่นมาเล่นนำนี่เพิ่นสิเฮ็ดอ้อนแล้วก็อยู่เออให้พ่อแกล้งให้พ่อเล่นนำน่ะค่ะทุกคนเพิ่นอ้อเซาะพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็รู้จักเดะค่ะพ่อเพิ่นก็เอ้ยรักคักนะคะเออแสดงความรักนะคะ <laughs> อืมเพิ่นก็แฮ่งมักบัดนี้ค่ะทุกคนอืมเดี๋ยวพ่อไปนอนแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าดึกแล้วนะคะโอเคเนาะค่ะทุกคนอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะลำไยขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ